ม
ได้มีลูกศิษย์ของอาจารย์เจ็ดแก้วเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับอาจารย์ ตอนโควิดระบาดที่ศรีสะเกษนะครับ
ครับ
มันไม่มีอะไรนะครับ ก็แบบหมอหนึ่งว่านะครับ ขอลอยมาก็คว้าไว้ก่อนครับ คนมันจะจมน้ำ ก็ใช้ ใช้น้ำมันนี่ฮะที่ใช้น้ำ เอ่อใช้น้ำส้มสายชู
อืม
สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ กระเทียมห้ากลีบพริกไทยห้าเม็ดบด แล้วก็ใส่น้ำอุ่นเข้าไปหนึ่งลิตร ทำอย่างเงี้ยกินนะครับอาจารย์ ปรากฏว่าหายจากโควิดได้ครับทั้งหมู่บ้าน
โอ้
แล้ว ผู้ว่ากับสาธารณสุขจังหวัดบอกว่า บอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดไป ยังไม่ได้ทำวิจัย แต่ไม่ว่าอะไรให้ทำไปและให้ทำวิจัย ตอนนี้ผมไม่รู้ว่างานวิจัยชุดนี้เสร็จแล้วหรือยังนะครับ แต่มีปรากฏว่าชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยที่ติดโควิดนะครับ
อืม
หายจากโควิดได้ภายในหนึ่งอาทิตย์ครับอาจารย์
อืม
ด้วยด้วยน้ำห้าพลังเนี่ยแหละครับ
อืม อืม
เพราะอาจารย์เจ็ดแก้วประยุกต์มาจากงานงานวิจัยของอาจารย์เรื่องน้ำหมัก
น้ำ
น้ำหมักกับน้ำตาลทราย ว่าเกิดสาร antioxidation มหาศาล แล้วก็ทำให้เกล็ดเลือดเพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็เป็นสารที่ต้านการอักเสบ
โอ้
อาจารย์ พัฒนามาจาก อาจารย์มีวิธีคิดว่าทำยังไงชาวบ้าน เขาไม่ได้หมัก เขาจะใช้วิธีนี้ได้ อาจารย์ก็คิดว่าเอ้ยน้ำหมักก็คือน้ำส้มสายชู แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นทุกเซเว่นมีน้ำส้มสายชูหมด ทุกเซเว่นมีน้ำตาลทรายหมด เพราะฉะนั้นใกล้บ้านท่านก็เดินเข้าเซเว่นไปซื้อน้ำส้มสายชู ไปซื้อน้ำตาลทรายใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เข้าครัวเอากระเทียมห้ากีบพริกไทยห้าเม็ดโขลกเข้าแล้วก็ต้มน้ำใส่ลงไป แล้วก็กิน ปกติตอนยังไม่มีโควิดนะครับเขากินไว้
ครับ
ขับพิษเลือดเสียครับ เวลาแมงป่องต่อย
อืม
เวลาตะขาบต่อย เวลากระทบกระแทกชอกช้ำ เกิดเลือด เกิดเลือดเป็นลิ่มเป็นก้อน หรือเกิดเลือดช้ำภายในเนี่ย ก็จะให้กินน้ำชุดนี้ครับ แล้วกินน้ำชุดเนี่ยแมงสาบ
อืม
แมงป่องต่อยนะครับ กินวันเดียวหายเลยครับอาจารย์
โอ้
ที่เขากินกันมานะครับ
อัศจรรย์
หายเลยครับ